สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณินมาเล่นพีกีพีดีพีการ์ดอีกเช่นเคยวันนี้มาใน random ดีกว่านะคะ Pick a deck อาจารย์ก็ทำไปแล้ว มาดู random ดูอ่าว่า เอ่อช่วงระยะเวลานี้ความรู้สึกที่เขามีกับเรานะคะขอดูช่วงระยะเวลานี้ความรู้สึกที่เขามีกับเรา เดี๋ยวดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไร สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะ อืม มีการห่างเหินกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาพักนึง หรือมีการรอคอยข้อความกันนะ หรือเป็นรักทางไกลก็ได้ดูต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศได้นะคะ อืม คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณนะ เอาเวลาที่มีใส่ใจเรื่องการทำมาหากินนะ เรื่องพัฒนาตัวเอง เรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณ เอ่อ มีชีวิตที่ดีขึ้นไปกว่าเดิม ไม่มี ไม่ toxic ไม่แสดงออกอะไรมาก คุณนิ่งใส่เขาเลยนะคะ อืม Queen of Pentacles Eight of Swords บางคู่บางเคสอาจอยู่ในสภาวะของการปิดกั้นกัน ไม่ปิดกั้นด้วยสื่อโซเชียลบล็อก ไม่มีการบล็อกก็ปิดกั้นการแสดงออก คือคุณไม่ทำอะไรเลย อาจารย์มองว่าเป็นคุณนะ เป็น Queen of Pentacles จะเป็นผู้หญิงมาดู เอ่อ ดูคลิปอาจารย์ ถ้าเป็นชายมาดูคลิปอาจารย์ก็ คนคนที่คุณดิวด้วยเขาก็นิ่งใส่คุณจริงๆ เมื่อเขานิ่งคุณก็เลยนิ่งตามนะคะ ตอนนี้เนาะ The Fool ถามว่าคุณ เฟล คุณเสียใจ คุณรู้สึกแย่ไหม อาจารย์มองพลังงานจริงๆของคุณ คุณแน่นอนมันมีความพลังงานของการรอคอย เอ่อ จะเป็นอย่างไร จะเอายังไง มันก็มีการพะวงแล้วก็นึกถึง แต่ถามว่าคุณ คุณเป็นถึงขนาดแบบว่า เออ ใจจดใจจ่อทรมานไหม ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ อืม สี่ถ้วย บางคู่บางเคสอาจไปถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Third Party รักเรา สองสาม คน หรือถูกดึงเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้เนาะ อ๋อ มันมีความทรมานอยู่เนาะ เอ่อ คือถ้าถามว่าทรมานในมุมของอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วมันก็รู้สึกแหละ แต่มันปัญหาเรื่องเดิมๆนะคะ ปัญหาเรื่องเดิมๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้คุณไม่อยากจะเอาความรู้สึกหรือความคิดของตัวคุณเองเนี่ยไปผูกโยงกับเขามาก เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ คุณรู้สึกเหนื่อย ขออยู่แบบนี้ละกันนะ ในเมื่อถ้าความสัมพันธ์นี้มันจะไปไกลไปเกินกว่า เอ่อ ความรักเป็นคนที่ใช่ที่ชอบ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไกลที่ชิดใกล้มากกว่านี้ มันเป็นไม่ได้ คุณก็ยอมรับว่ามันจะไม่เป็น คุณจริงๆตอนนี้คุณยอมแพ้แล้ว นะ ยอมแพ้อยู่ในกับการความสัมพันธ์นี้เรื่องเดิมๆ เขาไม่เทคแคร์ เขาไม่ดูแลเอาใจใส่ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนหรือแสดงออกอะไรกับคุณในลักษณะที่ให้คุณค่ากับคุณในสิ่งที่คุณควรที่จะได้รับในความสัมพันธ์นี้ อืม ตอนนี้อยู่ในสภาวะความนิ่งเลยนะคะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภมังกร อืม ธาตุดินเห็นชัดนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า เอ่อ ดูความรู้สึกของเขาเป็นแบบไหนอย่างไรกับคุณนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานของเขาในความสัมพันธ์นี้ก่อนละกัน เขาดูพลังงานของเขาในความสัมพันธ์นี้แบบไพ่ vice versa กันได้นะคะ อาจจะสลับกันได้เพราะเป็นดวงแบบโดยรวม แนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ถ้ามองว่า เอ่อ พลังงานมันตรงหรือมันคล้ายกับคุณ แนะนำดูดวงส่วนตัวจะได้เจาะลึกมากกว่านะคะ อืม โอเค ขอดูพลังงานเขาก่อนละกันว่าช่วงระยะเวลานี้เขาเป็นอย่างไร นะ Ten of Pentacles คุณอาจจะรู้จักกันมานานนะ เป็นเพื่อนที่เรียนที่ทำงานหรือความสัมพันธ์ เอ่อ รู้จักกันมาพอสมควร แต่เขาไม่เคยเข้าใกล้ความสัมพันธ์คุณไปไกลแบบเหมือน เหมือนมีการปิดกั้นนะในความสัมพันธ์กับคุณ เหมือนเข้าใกล้กันมาปุ๊บก็ถอยห่างออกไป กลายเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ แต่อยู่กันมานานนะคะ อืม คบหากันดูใจพูดคุยกันมาพอสักพัก รู้จักที่เรียนที่ทำงานก็ได้ สิบเหรียญ The Star เจ็ดถ้วย สิบไม้ อ่ะ ขอดูหน่อย Six of Cups เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนเนาะ อ๋อ อาจารย์มองว่าตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเอง อาจจะมาจากตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณที่สื่อแสดงออกไปกับเขาว่า เหมือนคุณถอยห่างในความสัมพันธ์แล้ว เอ่อ มีการถอยออกมาจากตัวคุณนะคะ เออ Seven of Cups Page of Cups แต่คุณก็ไม่ได้มีการ ignore หรือแสดงออกกับการที่ว่า เอ่อ ปิดกั้นเขาไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ถ้าถามว่าคุณจะไปวิ่งไล่ตามไปถามข่าวนู่นนั่นนี่ เออ เหมือนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเหมือนเมื่อก่อนเนี้ย คือให้ความสำคัญกับเขามากๆเหมือนเมื่อก่อนเนี้ย ตอนนี้คุณไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ อืม นะ ตอนนี้คือคุณเว้น เว้นระยะห่างให้กับเขาจริงๆ แต่เขาก็ไม่รู้ว่ากับการที่ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยคือยังอยู่แหละในมุมของเขาเนาะ สถานการณ์คือเขายังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ก็ยังเห็นกันอยู่เนาะ ยังทำงานในความสัมพันธ์ แต่อยู่กันอย่างห่างๆแบบห่วงๆ ซึ่งการแสดงออกของคุณออกมาเนาะ คุณก็เขาสัมผัสได้ว่าคุณก็ เหมือนถดถอยเรื่องของความรู้สึกลงไป มากพอสมควรเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าการที่ไปต่อ แต่คุณก็ไม่ได้แบบยังไงอะ แบบตัดรอนนะ คุณยังให้ความรู้สึกดีๆกับเขาเยอะแยะอยู่นะ แต่คุณถอย คุณแสดงออกว่าคุณถอยจริงๆเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าควรเขาจะทำอย่างไร กับปฏิกิริยาที่คุณแสดงออกกลับมากับเขา เขาดูสามเหรียญมา จะทำอย่างไรดี อืม หกไม้ Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย Hierophant อืม โอเคนะ เก้าไม้ แต่ตอนนี้กับการที่ถ้าจะมีประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจารย์มองว่าเขาก็ เออ ถ้าคุณแบบถอยออกมาแล้วอยู่ในพื้นที่เว้นระยะห่างให้กับเขา เขาก็ว่าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาก็โอเคนะ เขารับได้อยู่นะ อืม ขอดู เจ็ดถ้วย Nine of Wands อะ ในความรู้สึกของ ในความเป็นเขาเนาะ ก็ลองไปดูนะว่าเป็นแบบไหนอย่างไร เอ่อ คุณถอย เขาก็ถอยในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อคุณไม่อยากให้อยู่ในความสัมพันธ์เหมือนเดิม เขาก็ไม่อยู่ในความสัมพันธ์เหมือนเดิมก็ได้ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้เนาะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เป็นคนที่คอยได้รับอะไรจากคุณเยอะแยะนะ มันทำให้เขารู้สึกมั่นอกมั่นใจว่ายังไงคุณก็ไม่ได้ไปจากเขา การที่คุณถอยออกไปจากเขาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ถอยจริง หรือถ้าคุณต้องการเป็นแค่เพื่อน หรือเป็นแค่คนคุย หรือห่างเหินแบบนี้เขาก็ยินดีนะ อันนี้คือฟีลของเขานะ ขอดูเดทเนาะ Queen Swords ห้าไม้ อืม Queen of Pentacles King of Wands โอเค ที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ปะ จากหน้าไพ่นะอาจารย์เห็นเลยบอกว่าทำท่าไม่แยแส ทำท่าไม่แคร์ เมื่อคุณถอยเขาก็ไม่หือไม่อือ เขาก็ถือว่าอยู่กับคุณอย่างนี้เขาก็โอเคได้ แต่จริงๆลึกๆภายในใจแล้ว เขารู้สึกได้ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณ work ทำงานในความสัมพันธ์กับเขา เหมือนคุณต้องการจะอยู่เหนือเขานะ ในลักษณะแบบนี้ ตัวเขาเองนะทำท่านะ ต้องบอกเลยนะว่า ทำท่าว่าไม่แคร์ไม่แยแสจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแค่เพื่อนก็ได้ ในฟีลแบบนี้ก็ได้ ก็ได้ คำว่าก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วตัวเขาเองต่างหากล่ะ เขา move on ไปจากคุณไม่ได้ เมื่อคุณให้เขาให้ ให้คุณค่าเขาแค่นั้น เขาเลยจำเป็นต้องอยู่ ภายใต้การหลอกตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้เครียดอะไร หรือไม่ได้วิตกกังวลอะไรกับการที่คุณไม่ได้ให้คุณค่าเขาแบบเดิม แต่จริงๆเขาวิตกนะ มัน Queen Sword ห้าไม้แล้วก็เจตรงนี้เนาะ จริงๆวิตก พยายาม manage จัดการตัวเองเพื่อจะยอมรับสถานการณ์ เอ่อ ในการที่คุณเหินห่างจากเขาให้ได้นะในตอนนี้ แต่ถามว่าในบางครั้งเขาก็รู้สึกหนักเหมือนกันกับการที่จะพยายามที่จะเป็น แค่คนคนหนึ่งในชีวิตคุณนะ รู้สึกหนักเหมือนกันนะ ต้องแบกรับตรงนี้ แต่ด้วยตัวเขานะ เออ เขาก็ต้องทำให้ได้นะคะ เมื่อคุณถือ เอ่อ สร้างสถานการณ์มาแบบนี้ เขาต้องทำแบบนี้กลับคืนไปกับคุณให้ได้ ทั้งที่ตัวเขาก็รู้นะว่าเขาอะจริงๆแล้วอะ เขาไปจากคุณไม่ได้หรอก คุณจงมั่นใจนะคะ ว่าคนคนนี้ไปจากชีวิตคุณไม่ได้ อยู่ที่คุณค่ะ คุณคือผู้คุมเกมนะ จริงๆหน้าไพ่นี้อาจารย์บอกเลยนะคะ คุณไม่ต้องตกเป็นรองใคร คุณสามารถอยู่แบบ ยังไงอะ สามารถ manage จัดการความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวคุณเอง สิ่งที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้อย่างดี อันนี้นอกเรื่องนะ จากหน้าไพ่ที่อาจารย์เห็น เอ่อ สิ่งที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้อย่างดี จากการที่คุณรักษาใจตัวคุณเอง และคุณไม่ให้เขามาเป็น เอ่อ อิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณ พูดง่ายๆว่าเขาจะทำอย่างไร คุณไม่สนใจอะ แล้วแต่เขาเลย เขาจะอยู่ เขาจะไป เขาจะอ่านไลน์ เขาจะติดต่อ เขาจะสื่อสาร คุณไม่เอาเรื่องตรงเนี้ยมาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด แล้วคุณอยู่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นฝ่ายอยู่เหนือเขานะคะ เพราะหน้าไพ่นี้คือ เขาที่ผ่านมาคือคุณเป็นคนที่ให้ priority เขานะ แต่ตอนนี้คือคุณถอย เขายังมั่นใจนะว่าเขายังมีความสำคัญต่อความรู้สึกคุณ ทั้งที่จริงความเป็นจริง เขาไปจากคุณไม่ได้หรอก คุณเป็นคนที่แสนดีนะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองนะ ดีไม่ดีบางคนก็ เออทำมาหากินเก่งนะ ผู้หญิงที่เป็นสายสตรองโสด สายสตรองทำมาหากินเก่ง ใครจะ อยากจะปล่อยมือไปใช่ไหม ไม่ได้เป็นภาระของเขานี่เนาะ อืม โอเค เราก็มาดูกัน นี่คือพลังงานของเขานะคะ เอ่อ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร และธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีกุมนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะ อืม ครบทุกธาตุเลย อ่ะ มาดูกันว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นแบบไหนอย่างไรในตอนนี้เนาะ แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะคะ ขำๆก็พอเนาะ เออ อยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวงคุณไหม แนะนำดูดวงส่วนตัวและอาจารย์แนะนำ package ที่ห้า แปดเก้าเก้า ไม่จำกัดคำถามไม่จำกัดการดูพื้นดวงจนครบเวลา เจ็ดสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าจะดูละเอียดรู้ลึกรู้อะไรมากๆเนี่ย ชัดมากๆคือ แปดเก้าเก้า จริงๆมันมี package ที่แพงกว่านั้นคือ สองพัน นะ พันหนึ่ง หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนั้นจะดูเป็นดวงทั้งปีขึ้น หมายความว่าคุณดู ครั้งเดียวคุณรู้ทุกเรื่องแล้วคุณจบเลย คุณไม่ต้องดูอีกเลยนะ ในปีนั้นนะคะ ทุกปัญหานะ อันนั้นก็คืออีก package หนึ่งนะคะ อันนี้ package ถ้าว่าคุณมีปัญหา คุณอยากรู้ลึกรู้จริงรู้ละเอียดแนะนำ package ที่ห้า แปดเก้าเก้า นะ หรือว่าปัญหาไม่ได้เยอะมาก อะไรไม่ได้มากนะ ก็เป็นคุยทางไลน์หรือ package อื่นๆก็ได้นะ เลือกดูในเมื่อ add ไลน์เข้ามาดูเลือกดู package ว่าคุณชอบ package ตรงไหนนะ โอเค มาดูกันค่ะ ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะในช่วงระยะเวลานี้ สี่ไม้ four wands โอ้ six of wands สิบหก สิบกับสี่กับหกเป็นสิบกับสองอืม โอเค โอเค เอกช่องวานเป็นไพ่ไพ่ไม้หมด passion หมดเลยนะ The Magician อืม ตอนนี้อาจารย์เปิดคอร์สเอ่อ upskill ร้อยเรียงอ่านไพ่ ตอนนี้ก็คือเรียนไปแล้วนะคะ นี่คือวันที่สอง ในคอร์สจะสอนการร้อยเรียงอ่านไพ่นะ เมื่อวานก็ลูกศิษย์หลายท่านเอ่อที่เข้าคอร์สเรียนก็รู้สึกว่าเห็นแนวทางการอ่านไพ่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ อืม ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร The Sun Six of Cups สามเหรียญ จะเปิดให้เยอะหน่อย Judgment โอ้ The Tower อืม โอเค เก็ตค่ะ นะ Strength Queen Swords อืม เห็นไพ่นะ <laughs> โอเค อะ ถ้าตามหน้าไพ่นี้ครับหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินพฤษภมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีสิงห์ได้เนาะอ่ะเราจะมาดูกันว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรในช่วงระยะเวลานี้เนาะอาจารย์ขออ่านรวบรวมทีเดียวแล้วกันไม่อธิบายไพ่นะคะจริงๆมันจะมีการอธิบายไพ่แล้วก็มีมิติของไพ่เนาะขออ่านทีเดียวแล้วกันนะว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะเอ่อโอเค ประมาณว่าโอเค ฉันจะอยู่ในความสัมพันธ์กับเธอแบบนี้แหละ เธอให้ความห่างเหินกับฉันก็จริงนะ ให้เป็นแค่เพื่อน ฉันก็ยอมที่จะเป็นแค่เพื่อน เธอเพิกเฉยฉัน เธอให้ความสนใจฉันน้อยลง ความรู้สึกที่เธอมีต่อฉันลดน้อยถอยลง ซึ่งฉันก็รู้สึกได้ เธอให้ฉันเท่านี้ ฉันก็อยู่แบบนี้ ฉันไปจากเธอไม่ได้หรอกนะคะหกไม้ห้าเหรียญ The Tower คือถามว่าการที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแบบนี้ อยู่ความสัมพันธ์กับเธอแบบนี้ ใช่ว่าฉันจะรู้สึกดี ฉันไม่ได้รู้สึกดีเลย ฉันรู้สึกถึงความสูญเสีย รู้สึกเหงา รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้ว แต่การที่เธอแสดงออกหรือแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ ฉันคาดหวังไว้ว่าในอนาคต การที่เราเหมือนกลับมา restart ใหม่ ในความสัมพันธ์ที่มาจากคุณนะคะ มาจากเธอเนี่ย อย่างการที่เรานะคะ เอ่อ กลับมา restart ใหม่โดยจากเธอเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่โดยความตั้งใจของเธอมันเป็น The Sun เนาะ ที่มาจากคุณเนี่ย Knight of Pentacles ก็คาดหวังว่าวันหนึ่งการกลับไปใหม่ของความสัมพันธ์ของเราสองคน ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนในอนาคต มันจะดีขึ้นไปกว่าเดิม ก็เป็นได้มั้งนะ นี่สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เขาจะพยายามนะคะ ปรับนะในความเขาปรับพลังงานที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณกับเธอแบบนี้ อืม อ่ะ เอาเป็นความรู้สึกเขาก่อนแล้วกันนะ ฉันจะพยายามปรับสมดุลปรับพลังงานที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับเธอไปก่อน ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ไหมกับการที่เธอให้ความสำคัญกับฉันมันเป็นแค่คนคุย หรือเป็นแค่เพื่อน หรือเป็นใครคนหนึ่งที่ฉันรู้สึกได้ว่าเธอ ทางด้านความรู้สึกเธอไม่ให้ฉันเหมือนเดิมแล้วอะ เธอถอยออกมามากแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกเครียด ฉันไม่สามารถปรับอารมณ์ตัวเองได้ที่จะกลับไปเป็นแค่เพื่อนกับเธอ แต่ฉันจำเป็นต้องปรับเพื่อจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์กับเธอ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เธอต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับฉัน สิ่งที่ฉันรู้สึกก็คือแน่นอนความสัมพันธ์นี้เราไปต่อด้วยกัน แต่เป็นไปในที่ฉันรู้สึกได้ว่าฉันเหงา ฉันไม่ได้รับความสำคัญเหมือนเดิม ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความมั่นคง และมันรู้สึกได้ว่าความอบอุ่นทางด้านความรู้สึกที่ฉันเคยได้จากเธอนั้น มันไม่มีเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือฉันต้องไปต่อ จะพยายามไปต่อ ฉันไม่รู้หรอกแล้วว่าฉันจะ เอ่อ ในช่วงที่ไปกับเธอเนี่ย ฉันจะต้องทำความรู้สึกแบบไหนอย่างไร เอ่อ แต่ฉันต้องไปนะ เผื่อว่าวันหนึ่งในอนาคต มันคือคำว่าเผื่อว่า ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันต้องไป เพราะฉันยังอยากมีเธออยู่ในชีวิตของฉันต่อไปนะคะ อาจารย์เห็นไพ่ตัวนี้ออกเนาะ อืม Queen of Pentacles ห้าไม้ สิบเหรียญ เจ็ดเหรียญ เก้าไม้ สามไม้ ซึ่งจากไพ่เนี่ย ไพ่ทุกใบเนี่ยจะบ่งบอกเราได้หมด ไพ่ทาโร่ ไพ่ยิปซีนะ โอ้แม่นนะ จริงๆ อาจารย์ก็ดูดวงตัวเองเหมือนกันทุกวันด้วยนะคะ ในคอร์สจะจะบอก ในคอร์สที่เวลาเรียนอ่านไพ่อาจารย์จะบอกอยู่ว่า ทำไมเราต้องดูดวงตัวเองเพื่ออะไรนะ อาจารย์ก็ดูดวงตัวเองทุกวัน คือเป็นการฝึกฝนด้วยนะ จากหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ จริงๆเนี่ย คือตอนนี้พลังงานของเขา เขารู้ว่าคุณน่ะ เอ่อ นิ่งใส่เขา ไม่มีการยอมเขาและถอยออกในความสัมพันธ์ เอ่อ ในมุมของเขา เขาก็รอดูท่าทีว่าคุณจะเป็นแบบไหนอย่างไรต่อไปในอนาคต ถามว่าเขาชอบไหม กับการที่คุณให้ความสำคัญเขาน้อยลง ซึ่งเนี่ยไพ่ตรงนี้นะ ไม่ได้ชอบเลยนะ แต่เขาไปจากคุณได้ไหม เขาไปไม่ได้ คุณยังไป แสดงออกอ่ะเหมือนเป็นคุณยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาอะอยู่ตลอดเวลา เขาสลัดคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไปจากคุณไม่ได้นะคะเขาก็ต้องอยู่ต่อไป แต่เขาจะดูท่าทีของคุณว่าคุณจะเป็นแบบนี้นิ่งเฉย ไม่ได้สนใจเขาเออแต่ความไม่ไม่สนใจเขาคือคุณไม่ได้ toxic คุณไม่ได้ดราม่านะ คุณแบบมีตรรกะ mindset ที่ดีด้วย ในมุมตรงนี้ถ้าเขารู้สึกว่าอนาคตของคุณยังเป็นอยู่ เขาจะเป็นคนที่เข้าหาคุณเองนะไพ่นี้นะคะ แต่คุณยังเป็นต่อไปนะ คนคนนี้นะ คือนิสัยเขาจะแย่นิดนึง เป็น feel แบบว่าพอเขาได้ใจเราอะเขาได้ใจเราปุ๊บเนาะ เออเขารู้ว่าเรากลับมาดีแล้วเขาก็จะเพิกเฉยเราอีก <laughs> นิสัยแย่เหมือนกันเนาะ แต่การที่คุณทำแบบนี้รู้ไหมคืออะไร อย่างน้อยก็ไปตุ้นกระตุ้นให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ใครจะทำอะไรกับคุณก็ได้เนาะ คุณมีคุณค่ามากพอ แล้ววันหนึ่งที่เขาพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เขารู้สึกได้ว่าหน้าไพ่นี้นะ อาจารย์อ่านตามไพ่เป็นทีละใบเลยเนี่ย เมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เขาเอ่อรู้สึกว่าการมีชีวิตคุณอยู่คือดีที่สุดในชีวิตเขาแล้ว เขาจะมีการทำอะไรที่มากไปกว่าเดิม อืม และอยากจะแสดงออกว่าเพื่อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เออที่สำคัญอาจารย์ขออ่านไม่จบนะคะ ถ้าอ่านตามไพ่ทั้งหมดเลย ตามสำรับคือ เป็น feel แบบว่า ถ้าคุณหนึ่งคุณไม่ toxic คุณไม่ดราม่าคุณเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง แล้วจะจรัสในรูปแบบที่คุณเป็น แล้วคุณไม่ได้ถือว่าเขาจะอยู่ก็อยู่เขาไม่อยู่ก็เรื่องของเขาทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาต้องพยายามที่จะรักษาเราไว้ แต่คุณก็ทำตัวเองให้มีคุณค่านะ คุณค่าในที่นี้ก็คือไม่วิ่งไล่ตามในความรักไม่ toxic เอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง ให้เจิดจรัสในทุกด้าน เขาจะเป็นคนที่ work และ take action กลับมาหาคุณเอง คนคนนี้แต่ค่อนข้างดื้อนิดนึง คนนี้เป็นคนที่ดื้อมาก แต่เขาคือในที่สุดเขาจะไปจากคุณไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเขา หลังมาจากการที่คุณทำตัวเองให้มีคุณค่านะในลักษณะแบบนี้ แต่ตอนนี้คือเขาก็จะอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ แต่คนนี้เป็นคนที่ดื้อมาก อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าดวงนี้คิดว่าเป็นดวงของคุณ อันนี้จบแล้วนะคะ ว่าอนาคตมันจะเป็นแบบไหนอย่างไร ควรจะ work ทำงานในความสัมพันธ์คนนี้ยังไง แนะนำดูดวงส่วนตัวนะ ก็จบไว้ณที่นี้คือมีไพ่มันเห็นก็เลยอ่านตามไพ่ แต่ว่าจบแบบไหนค่อยว่ากันอีกที นี่คือความรู้สึกของเขาทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีให้กับคุณนะคะ ก็คือถึงแม้เขาจะอยู่ในความสัมพันธ์ ก็จริง แต่เขารู้สึกของการเหงา และรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รับความสำคัญจากคุณเหมือนเดิมนะคะ โอเคจบให้เนาะอ่าก็ดวงแบบโดยรวมเช่นเคยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว หรือบริการด้านอื่นทำภาพ wallpaper แก้ไขตัวเลขจัดหาเบอร์โทรศัพท์นะคะเสริมดวงด้านอื่นๆก็ add ไลน์ Official เข้ามาพิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งเพื่อจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยนะก็แจ้งไว้ในที่นี้นะคะ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ